ไม้กวาดไม้ถูพื้นเครื่องดูดฝุ่นรวมกันเป็นเครื่องเดียวตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเศษฝุ่นเศษอาหารเศษผมหรือเศษขนน้องหมาน้องแมว เศษซอสพริกกะปิน้ำปลาหรือเศษคราบไขมันในห้องครัวแบบนี้ เราแค่ถูไปมาเนี่ยสักสองรอบสามรอบ คือหลายคนกังวลไงว่าเฮ้ยถูที่มันสกปรกแล้วเอามาถูพื้นทั่วๆไปเนี่ยมันจะพาให้สกปรกทั่วไปเลยไหมอ่ะนี่ทุกคนดู ดูไปพร้อมๆกัน เปิดดูเขาจะมีหัวฉีดเล็กๆเนี่ยสิบหัวลูกกลิ้งเนี่ยหลังจากเจอสิ่งสกปรกมาแล้วเนี่ยหมุนหนึ่งรอบเนี่ยก่อนจะไปทำงานต่อไปเนี่ยเขาจะสะอาดทันทีด้วยไอ้หัวฉีดตรงนี้เอ้ยอันนี้เขาทำงานได้จริงแล้วก็เจ๋งด้วยครับสามขั้นตอนในการยื่นมือออกไปครั้งเดียวไม่ว่าจะกวาดจะถูแล้วก็ดูดสิ่งสกปรกออกไปนะเอ้ยง่ายประหยัดเวลา ถ้าจะให้ชัวร์เนี่ยมันต้องรื้อดูข้างในแบบนี้ไอ้ระบบแบตเตอรี่อ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยทนใช่ไหมอันเนี้ยเขาระบุสเปคมาเนี่ย สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์อันนี้สเปคตรงของจริงไม่จกตาครับผมใช้งานเองนะครึ่งชั่วโมงเนี่ยเฮ้ยยังเหลือใช้งานต่อได้ไอ้ระบบท่อดูดสิ่งสกปรกเนี่ยคุณแค่สอดเข้าไปรูด้านหน้าแบบนี้เขาจะโผล่ขึ้นมาตรงนิ้วโป้งนี้พอดีใช้งานง่ายทำความสะอาดง่าย แล้วมอเตอร์แรงดูดที่เขาให้มานะก็คือตัวนี้นะเวลาใช้งานจริงอันนี้ดูดแรงสะใจเฮ้ยสะอาดจริงครับอันนี้สวิตช์สั่งงานอยู่ที่ด้ามจับนะตรงนี้คือปุ่มเปิดเครื่องอันนี้ก็ปรับความเร็วว่าจะเอาแรงหรือจะเอาเบานะส่วนอันนี้คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะไปถูไปกวาดอะเอาแบบแห้งแบบเปียกจะให้ฉีดน้ำไหมก็กดเลือกเอาตรงนี้ส่วนไอ้ปุ่มด้านล่างเนี้ยก็คือปุ่มทำความสะอาดนะตัวเนี้ยของแบรนด์ Tixx รับประกันเปลี่ยนให้ฟรีหนึ่งปีแกะให้ดูด้านในแล้วอะว่าเป็นของดีตะกร้าของแท้กดไปดูราคาโปรโมชั่นตรงนี้ได้เลยครับ